สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้ววันนี้เรามาติดตั้งงานขยายปาก กับสายพานคู่อยู่ที่ บ้านนายางตำบลพระบาทนาสิงห์อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคาย คันนี้ขยายปากกับ ทำ สายพานคู่ ตัวนี้ สายพานคู่เปลี่ยนเสร็จไปแล้ว ตอนนี้ก็กำลังขยายปากใส่กำลัง ติดตั้ง งานขยายปาก ใส่ตัวนี้สายพานคู่ ทำเสร็จติดตั้งเสร็จไปแล้ว ส่วน ตัวปากก็กำลังติดตั้งเดี๋ยว ติดตั้งเสร็จมารอชม การทดสอบรถ เดี๋ยวมารอชมกันครับ
จากที่เราติดตั้งงานเสร็จเราก็ทำการทดสอบส่วนต่างๆของ ปากที่เราขยายมาว่าระบบใช้งานดีไหมคันนี้จะมีเสียงดังหน่อยเพราะว่า เสียงโซ่ลำเลียงของลูกค้า มีเสียงดังนิดนึง ระบบงานก็ถือว่าไม่ติดขัดอะไรก็ถือว่าผ่าน เหมือนเดิมนะครับผมสนใจติดต่องานก็โทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทร 061-626-3232 เบอร์เจนวรัตน์หรือทางเพจอู่ประสิทธิโชคการช่างสอบถามเข้ามาได้ครับสอบถามเรื่องราคาหรือจะเป็นงาน ติดตั้งชุดเกี่ยวข้อง ชุดเกี่ยวเบาก็โทรสอบถามเข้ามาได้ครับผมที่เบอร์โทร 061-626-3232 เบอร์เจนวรัตน์สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ